นะคะตื่นนะคะวันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะ
สดใสไงคะ
สดใสแบบ นะคะ
อือ
เออบอกเติมเลยค่ะ
ขาวชัวเต็มเมืองมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
นี่ไปคะเด็กจิ๋วไปไหนคะ
เออไปขึ้นภูเขาหิมะค่ะ
ไปกินข้าวก่อนค่ะ
ไปกินข้าวก่อนค่ะ
กินแล้ว
อาหารเช้า ดีนะ เพราะว่ามีครัวซองมี cold cut แบบน่ากินอ่ะ เยอะ ผลไม้เยอะ มี fruit salad แล้วก็ ให้เขาทำช็อกโกแลตร้อนให้มาเป็นนมร้อนกับผงช็อกโกแลตเนี่ย ต้องชงเองอ่ะ จะเป็นยังไงไม่รู้ ลองดูนะ
ที่นี่มีนูเทลล่าทุกมื้อเลยเพราะมันถูกมากนูเทลล่า
เออแล้วที่นี่ถูกใช่ ตอนนี้สิบโมงแล้วนะคะ ฟ้าก็ยังปิดมืดมิดแต่พยากรณ์บอกบ่ายนี้จะใสแล้วก็เชื่ออะ ลองขึ้นดู Matterhorn นะ ตอนนี้กำลังเดินไปสถานีรถไฟ น้องพริมหิ้วอะไรไปเยอะแยะเลยลูก ฮะ อะไรลูก
เอาเอาเอาขนมไปตกแต่งองค์ละ
อ่าโอเค จริงๆแล้วเป็นอาหารค่ะ เอาไปปิกนิกบนนั้นค่ะ มีผลไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไปเดินไปสถานีรถไฟกัน
กี่บาทคุณแม่
คนละแปดสิบหกไปกลับ คนละแปดสิบหกฝั่งไปกลับแปดสองสอง
จริงเหรอ
แต่จิ๋วไม่เสียค่ะ
อ่ะไป
อ่า น้องพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะ ที่เซอร์แมทตอนนี้ก็ฝนตกแรงด้วยเหมือนกัน เด็กกินแอปเปิลตลอดเวลา ตอนนี้ก็รถไฟก็ไต่ระดับขึ้นมานะคะ ออกจากเซอร์แมทมาแล้ว น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจะไปถึงข้างบน จอดสถานีแรก ฟินเดอร์แบก มีคนลงด้วยนะคะ สถานีถัดไปก็ลาเฟินลาฟ ตอนนี้สูงอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลนะคะ นี่นะคะ หน้าตารถแบบที่เรานั่งขึ้นมา เตรียมโอกาสบาน นี่ไง อร่อยไหมเนี่ย กิน
อร่อยมากค่ะ
กินไปกี่ลูกแล้วตั้งแต่มาที่เซอร์แมทเนี่ย ไปขอพี่เขากี่ลูกแล้ว
เออสามลูก
โห แล้วกินหมดเลยเหรอ
เอ้ย
แอปเปิลที่นี่อร่อยมากเลยเหรอ สวยไหมเนี่ย ฮะ สวยยังเนี่ย หิมะเนี่ย สวยยัง
สวยค่ะบ๊ายบาย
Amazing มาก ข้างบนฟ้าใสแล้วเหมือนเรา ขึ้นรถไฟทะลุเมฆขึ้นมานะคะ ทะลุเมฆหมอกขึ้นมา ด้านบนมีฟ้าใสเฉยเลยอ่ะ เออ มีหน้าพยากรณ์บอกว่าที่เซอร์แมทฝนตก แต่ข้างบนฟ้าใสยังงงๆว่า เอ้ย จริงเหรอ จริงๆด้วยอ่ะ มีแดดแล้วอ่ะ
สี
นี่คือสถานี Riffelberg Riffelberg เขาอ่านว่า Riffelberg สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเล โรเทนโบเดนค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราลงแล้วเดินไปจะมี lake เลฟเฟนซี จะมองเห็นเงาสะท้อนของ Matterhorn ได้ แต่ว่าเรายังไม่ไปตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตอนขาลงแล้วกัน
แม่ยังก็กดไม่พอนะ
ถึงกอนอากาศแล้ว ข้างบนสวยมาก ถ้าไม่ขึ้นมานี่เสียใจแย่น้องพิมดูหุบเขาตรงนั้นสิ ดูดิ มันเป็นหุบเขาหิมะ มันสวยมากอ่ะ อ่ะ
สวยมากค่ะเด็กจิ๋ว
สวยไหม
สวยมาก
กอนอากาศ สวยมาก
โอลาฟอ่ะไปปั้นโอลาฟกัน
ไป เลย หนาวมากอ่ะ หนาวสุดๆอ่ะ ไปเลย
ไปหนู
มันปากให้แม่
โอเค เข้ามาแล้ว เก็บตัว
รูปลักษณ์อ่ะอันนี้ของหนูค่ะสะพายเองค่ะ
ว้าว อันไหนคือเซอร์แมทตรงนี้หรอ งั้นแสดงว่าที่เมื่อกี้แหลมๆที่เราเห็นไม่ใช่เซอร์แมทนะ มันอยู่ฝั่งนี้ ยังไม่ออกมาจากเมฆนะคะ ต้องรอดูต่อไป
ไหนไปไหนล่ะ
ไม่รู้อันนี้หรือเปล่า
ไอ้ไหนมาทอนอ่ะ ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง
ไม่ ไม่เป็นไรลูก ไม่ลื่นลูก ค่อยๆไต่ขึ้นมา
อ่ะคุณแม่
จริงๆ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราก็ดูพยากรณ์ เอ๊ะ เขาเรียกอะไร ดูเว็บแคมบนเนี้ยของบนกรณอากาศเนี่ย จากที่โรงแรม ตอนประมาณแปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งอะนะ มันแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอะ แต่ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ดีขึ้นมากเลย หวังว่าบ่ายจะดีกว่านี้ ถ้าบ่ายดีกว่านี้เราก็จะอยู่มันทั้งวันเลยไม่ ไม่มีบันไดขึ้นลูก บนเนี้ยสูงจากระดับน้ำทะเล สามพันเก้าสิบสาม เมตรเลยนะคะ สูงมาก ฉะนั้นน้องพิมพ์ห้ามวิ่งหรือเคลื่อนตัวเร็วนะ ค่อยๆเดิน เดี๋ยวปวดหัว โอเค
ตัวอ้วกแตก
ใช่
ขึ้นไปทางนี้เหรอ
ใช่ ขึ้นไปตรงนี้เลย ไปไปไป ขึ้นไปดูจุดชมวิวที่มองไม่เห็น
แม่หาปุยปุยแบบเพิ่งตกให้หน่อย
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวถ้าจะเอาปุ๋ยพึ่งตกหนูไปขึ้นไปข้างบนลูก
ขึ้นมาข้างบนดีกว่าป่ะลูกป่ะ
ขึ้นไปข้างบนจะเป็นยอดไงลูก
เร็ว ขึ้นมาได้แล้วค่ะลูก
ระวังช้ากับ
กอนกราด ตรงนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวเราจะขึ้นไป viewpoint นะคะ มีคุณแม่บ้านญี่ปุ่นมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังเลยค่ะ
มาแล้วนี่มา
ช่วงเวลาแป๊บเดียวอยู่ดีๆเมฆก็ฟุ้งบรึบขึ้นมาเลยอ่ะ มาบังเขาก็หมดเลยอ่ะ ดูสิ เหมือนลมมันพัดอ่ะ ฟุ้งกระจายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ด้านโน้นยังไม่มีนะ แต่ด้านเนี้ย ด้านเนี้ยเมฆขึ้นมาหมดละ น้องพิมพ์มาค่ะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เดี๋ยวเวียนหัว คุณ คุณเมฆหมอกคะ มากันใหญ่เลยค่ะ เหมือนลมข้างบนมันแรงมากนะ เออ เนี่ยพัดเมฆลอยฟุ้งกระจายเต็มฟ้าเลยอะ เนี่ย จากตรงเมื่อกี้ที่ร้องโวยวายว่ามันพัดขึ้นมาบัง ตอนนี้ก็เห็นอีกละ คือมามาไปไปเลยอะค่ะ เมฆหมอก ยังเดินตั้งนานยังไม่ถึงจุดชมวิวเลยนะคะ เราลันลากันมาก น้องพิมพ์เขาแวะ เขาแวะปั้นหิมะตลอด เขาไม่สนใจยอดเขาเลยค่ะป๊าป๊า คือจะเห็นแมทเทอร์ฮอร์นหรือไม่ไม่รู้ ขอให้ได้ปั้นไหนดูดี <laughs> ทำอะไรคะ
ปั้นก้อนกำเนิดสโนว์แมน
เหรอ ไหนดูจีได้ก้อนแค่ไหนละ
แค่เนี้ย
เออ โอ้ยมันสวยมาก ถ่ายแล้วถ่ายอีกจริงๆ มา
ไม่เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้ากัน
เขาเขาจะทำสงครามหิมะกับแม่นะ ดูเดโอ้โห ใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวแม่จะเจ็บ พอแล้ว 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 อ่ะ ปามา
ลมแม
อ้า
่
วโอ๊ย
สมแม่แม่ตกนะเฮ้ยระวังตัว
พิมพ์ระวังตัวนะ พิมพ์ นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่แน่ ของแม่เป็นปุยเลย ไปป่าวิ่งไปป่าป๋าเลย วิ่งไปป่าป๋านู่นเร็ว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  เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ตอนนี้เป็นเมนู
ของ ของพิมพ์ เอาป๋านู่นเร็ว ป๋าเขาจะป๋าพิมพ์แล้วเร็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 ว อุ้ยป๋ามาแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาพิมพ์เร็วเร็วสิ ไม่สู้ป๋าไม่ได้แล้ว พิมพ์ พิมพ์ สู้ป๋าไม่ได้แล้ว สู้ป๋าไม่ได้
นี่เสร็จแล้ว
แล้วดูปันตังกรใหญ่จะปาไปถึงไหมอ่ะ แม่ ป๋าอย่าวิ่งหนีสิ ให้ลูกปาก่อน <laughs>
เดี๋ยวนี่ หิมะปุยที่ขาวนุ่มมากจิ๋ว
นี่ต้องเอาปุ๋ยที่พื้นสิปุย
จิ๋วนี่เรานี่ฟ้าจับหนูนี่
ปุยที่พื้นปุยที่พื้น
ปุยที่มันเนี่ยขาวนุ่มมาก
นี่ เนี่ยพิมพ์ดูดิที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นปุยแบบมันเพิ่งตกตกอ่ะเป็นปุยแบบเนี้ยเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ฟ้ากลัวให้ นี่จิ๋วดูดิมันจะนุ่มมากไหม
อุ้ยเย็นมือ อุ้ยมันเหมือนเพิ่งตกมานี่ใช่ไหมปุยปุย
เนี่ยตรงเนี้ยปุยนุ่มมากมาจิ๋ว
ใช่ที่พื้นก็มีป๊าป๊า
เฮ้ยนี่ก่อนคุณแม่เดี๋ยวนะ
เว้ย <laughs> เต็มหน้าเลย ป๊าเขาปั้นเสร็จแล้วพิมพ์
อย่าก้อนใหญ่ก้อนใหญ่กับฟ้า
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่จุดชมวิวแล้วแต่ยังไม่เห็นยอดแมทเทอร์ฮอร์นนะคะ ยังอยู่ในเมฆอยู่เลย
อย่าก้อนใหญ่พี่ เดี๋ยวไม่เอาอย่าก้อนใหญ่
ก็จะได้เจ็บๆไง
ไม่เอาอย่าเจ็บสิ
เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
เขาบอกว่ามันมองไม่เห็นไม่เห็นตัวป๊ากับจิ๋วไหมเนี่ย แม่มองไม่เห็นจอจริงๆ
พอแล้วไม่ต้องไปอยู่นะ มันไม่สนุกมันต้องเก็บอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้